สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูของเล่นของเด็กนะคะ มีรถเต็มเลย อย่างแรกก็จะเป็นพวกรถไฟนะคะ รถไฟที่ต่อต่อกัน เป็นรถไฟโทมัส แล้วก็พวกรถคิคุน่ารัก เป็นรถตุ๊กตา ลำดับต่อมาจะเป็นของเล่นที่ค่อนข้างที่จะนุ่มๆหน่อยนะ นุ่มๆก็จะมีพวกแบบ เยอะเลย ของเล่น ของเล่นที่ค่อนข้างอ่อนๆของเด็กอย่างเงี้ย เยอะเลย เดี๋ยววันหลังเราจะมา ทำให้ดูนะคะว่าของเล่นแต่ละอย่างอ่ะ มีอะไรบ้าง อันนี้ลูกบิด ลูกบอล ก็มีเยอะเลย นะคะ อยากรู้ใช่ไหม ข้างในเนี้ยมีอะไรบ้าง เยอะเลยค่ะ ตามลงมาก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เสร็จปุ๊บ มีอีกตรงนี้ในกล่องเพียบเลยดู ไดโนเสาร์ก็มีนะคะ ก็มีเลยเว้ย จริงๆจะมีเยอะมากกว่านี้นะคะ แต่อันนี้คือเราเก็บไว้เป็นโซนเป็นโซนนะ อันนี้จะเป็นโซนของมุมหน้าทีวีนะคะ หน้าทีวีของเราตรงนี้ ก็คือ จะเอาของเล่นไว้ให้น้องแค่นี้ แล้วก็จะมีอีกมุมก็คือข้างบนบ้านนะคะ ข้างบนบ้านก็จะมี อันนี้จะเป็นพื้นที่ของน้องไว้เล่น จะได้ไม่หกล้มเจ็บนะคะ อันนี้จะเป็นตัวโต๊ะเลโก้ค่ะ นี่จะเป็นมุมของน้องนะคะ นี่เลย ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยววันหลังน้องเขาจะมาเล่นให้ดูนะคะ ว่ารถต่างๆเนี้ยเขาเล่นกันยังไง ตอนนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย